พี่ชนิสาบอกกินหลายเพื่อเพิ่นนำ
บ่เพื่อภัยอิ่มจะคล้อง
บ่ เพิ่นบอกว่าเพื่อไผครับเพิ่นอิ่มจะเจ้าของว่า โอ้ยเนาะ
กลับมาเที่ยวนี้หล่อเกิน
เรากำลัง
เอฟ ซี จำไม่ได้
กินต้มไก่บ้านเปิดดูไลฟ์ลุงกับทีมงานทานข้าวกดไลค์สดแอดชัยด้วยจ้าขอบคุณครับคุณดาวนะครับ
ทำอะไร
ขอบคุณสี่สิบ
พัทยา
ท่านนะคะอยู่กับสมร
นะครับ
ชาแนลนะคะ
ขอบคุณมาก
อาหารซีฟู้ดมาฉลอง
นะครับขอบพระคุณทุกท่านเด้อ ระวังจะผอมนะคุณพอลลี่ พี่อนงบอกระวังคุณจะผอมด้วยครับว่า
นี่แหละกลัวผอมไง
นี่แหละครับเพิ่นกลัวผอมเพิ่นเลยกินเอากินเอาพี่ตั้มเลยกินบ่ทันครับ
วันนี้น้ำหนักลดสองขีด
ลงนะ
น้ำหนักลดสองขีดโอ้โห
เพราะว่า ไม่ใช่ไม่ได้ทำงานนะ
ครับ
อืม อากาศมันร้อนมันละลาย
ออกะโอ้ละลาย
ไขมันละลาย
เซลลูไลท์ละลาย
ไขมันละลาย
ไม่ได้ทำงาน
หายไปสองขีด
แค่วันเดียวเองไม่ลง
หายไปสองขีด
หายไปสองขีดเลยมากุ
ไม่ลงคลิปแค่วันเดียว
ไขมันละลาย
มาจำปาดง
การทองโอเลย
ไม่เห็นคลิปน้องเออเลยวันเออไม่เห็นคลิปน้องโอ้เลยวันนี้
ไม่ไม่หนูไม่ได้ทำอะไรวันนี้
นะครับน้องโอ้กำลังน้องโอ้ทยอยลงอยู่นะครับนะ
วันนี้ผมลงไปประมาณห้าคลิป
วันนี้มีอยู่ห้าคลิปที่น้องโอ้ลง
ยายยิ่งลงไม่ได้
นะครับ
ผมโดนเรียบร้อย
เลยวันนี้
ชิดกลัวอ้วนค่ะอ๋อพี่ไอชิดกินอยู่นะครับเดี๋ยวแกอาบน้ำแล้วแกก็ออกมายามค่ำคืน แกจะออกมาทุกวันค่ำคืนนะครับบางทีก็ต้มต้มไอ้นั่นให้แกกินอยู่มาม่า นะครับบางทีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้มสู่กันกินนะครับนะ บางทีแกก็ไปหลังบ้านแล้วไปต้มกลังก้องแกง
อย่าง
ไอ้ชัยกินอิ่มเร็วจังโอ้ครับพี่เบนผมไม่ค่อยหิวครับ ทาน มันบ้านผมทานน้ำเยอะมันก็เลยอิ่มน้ำก่อน นะครับ มากดไว้ มากินไว้แท้พี่ไซมาสันพิตาโอ้ผมทานแล้วครับคุณตา นะครับ
ทำลาย ตำมาแปลงมากแล้ว
ทานไม่ค่อยเยอะผมกินน้ำเยอะก่อนที่จะกินข้าวอิ่มน้ำก่อน อ่าสองขีดพนาพี่ชนิสาบอกสองขีด
ฟังเสียงแอดชัยก็พอแล้วนะคะ
นี่แหละครับพี่พอลี
เอฟ ซี เดี๋ยวมันจะส่วนกันนะคะเพราะอยู่ติดกัน
ยาก่อนนอนกินหลังข้าวเย็นสองชั่วโมงจ้าพี่วัชรินนะครับเนาะ
ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านนะคะอยู่กับสมร
นะครับ
ชาแนลนะคะ
อันนี้ต้องต้องให้ลุงครับ แปดคูณสิบหกนะฮะถุงยา
หกคูณแปด
โอ้หกคูณสิบแปดใช่ไหมครับ
ถ้าพูดแล้วมันจะส่วนกันนะคะ เอฟ ซี
แปดคูณสิบหก ถ้ามันอุ๊ย
เอาหลมเอาโทรศัพท์
โทรศัพท์เอฟซีเอฟซีอย่าเพิ่งเซครับ
ขากล่องเจ้าตี
ลุงลุง โอ้ขามันเล็กครับ นะฮะ นะครับ ใช่ใช่ เหนื่อยแทนจังถ้าเสร็จแล้วจะมีความสุขสุดยอดเลยแผนกสู้เพื่อความสำเร็จ ครับนี่แหละครับก็ช่วยลุงช่วยป้านี่ครับให้งานมันเสร็จช่วยเพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันทำอย่างนี้ครับนะทั้งผู้หญิงก็วันนี้ก็ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวฟาดข้าวนะครับก็เลยนำข้าวที่ช่วยกันดำนาทำนาก็เอามาหุง นะครับ เอามาหุงกินกันอย่างนี้แหละครับนะความสุขของยูทูบเบอร์เขาก็อยู่กันแบบง่ายๆนะครับนะลุงป้าพาอยู่ง่ายๆก็อยู่กันง่ายๆกินง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปกินหูฉลาม
ผมผมว่ากินหูฉลามบ่ครับ
ฮะ หูฉลามที่ไหนล่ะลุง
เมื่อไหร่ที่ว่างเนาะเมื่อไหร่ลุงที่ว่าง
เมื่อไรล่ะลุงสิว่าง
ผมผมก็มาเห็นเวลาว่างจากมือ
ยังไม่เคย
พาไปโลด
อ๋อ ยายรู้แล้วว่าทำไมลุงพูด
ลุงบอกว่าว่างๆเดี๋ยวพาไปกินหูฉลาม
เพราะว่าลุงไม่เคยมีวันว่างไง
แต่ผมว่าท่านได้เห็นวันว่างเพิ่นอยู่
เออ
มือว่างเพิ่นเป็นมืออะไรอะใช่
โอ้ยเนาะ
เป็นมือแบบใดเนอมือว่างเพิ่นน่ะแหม่
นะครับ
มันสิฮู้ได้กินบ่เพิ่นบ่มีมือว่างจักเทื่อ
เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับนะ นะครับ
ยังไม่เคยเห็นลุงว่างเลยนะคะเอฟซี
ขอบคุณทุกสติกเกอร์ด้วยนะครับนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์
มือว่างว่าซั่น
ลุงพันธุ์ไปไหนจ๊ะแอดชัยไม่เห็นลุงพันธุ์ไปธุระไปเกี่ยวข้าวนะครับ
ไปเกี่ยวข้าว เพิ่นไปเกี่ยวข้าวอยู่
ไปธุระไปเกี่ยวข้าวอยู่ นะครับ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็กลับมานะครับ คุณธนวินนะครับแอดชัยจ้างช่างมาทำต่อเลยลุงต้องไป
ขอบคุณหกสิบท่านนะคะ
โอ้ไปอีกสามวัน อีกสามวันไปอีกเอ่อช่างอ่ะผมจ้างมาแล้วนะครับเขาก็บอกว่า
มันน้อย
งานงานคือน้อยแท้เขาบอกนะครับเขาบอกว่างานมันน้อย เขาอยากได้แบบงานหน้ายาวอะไรนี่หรืองานที่ที่ทำเป็นเดือนเลยอะไรเงี้ยเขาเรียกว่างานงานยาวอ่ะนะครับนะ ทีนี้งานพื้นศาลามันทำบันไดสามขั้นเขาบอกเป็นงานน้อย
เขาก็เลยไม่ทำบ่
นะครับงานมันน้อยเขาก็เลยบอกว่าเขาไปจับงานที่ทำเป็นบ้านหลัง ซึ่งเป็นงานระยะยาวอะไร นะครับ ลุงก็เลยลุยเลย นะครับ เอฟ ซี ลุงป้ามากดให้ทุกช่อง
ขอบคุณค่
จาก
รอสั่งเจ้า
ะนะคะ
พี่สู้
นั่นล่ะแต่มันบ่แล้วนี่นะ
ครับ
ฮะ
รอบรอสั่งใช้ชาแนลกับสั่งผิดนั่นล่ะมันบ่แล้วเที่ยนี่
<laughs>
โอ้เจ็ดมื้อแล้ว
แล้วครับแล้ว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 
ลุงก็ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะเอฟ
อย่างไรก็แล้วครับท่านอยู่ครับ
ซีนะคะ
ถามมื้อใดก็
เดี๋ยว
มาแน่บ่สิมา